ก็ เตียงไม้สนนะคะ อันนี้จะทำจากไม้สนอย่างดีเลย มุ้งคลุมครอบเลยนะคะ มุ้งจะเป็น เสาโดมอย่างดีเลยนะคะ เป็นมุ้งเจ้าหญิงอย่างดีเลย แล้วก็เตียงรุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่าด้านข้างอะค่ะ สามารถเปิดออกได้ วิธีการเปิดนะคะ ก็หมุนตรงนี้ออกมาก่อนสองข้าง นะคะ เนี่ยค่ะ ให้อย่างนี้แล้วก็ผลักออกมาได้เลยเนี่ยค่ะ มันจะเปิดข้างออกมาได้อย่างนี้นะคะ จะเชื่อมต่อกับเตียงคุณพ่อคุณแม่ได้สบายเลยค่ะสองชั้นนะคะ ตัวเบาะตัวนี้สามารถปล่อยลงมาอยู่ชั้นตรงนี้ได้ด้วย ได้สองระดับ ล้อนะคะ ล็อกได้นะคะสี่ล้อเลยเนี่ยค่ะ อันนี้คือ unlock อันนี้คือล็อก เข็นอะไรสะดวกเลยเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็เวลาพับเก็บ เวลาเอากลับขึ้นมานะคะ ก็แค่ใส่เข้าไปแค่นี้เอง สองข้างนะคะ แล้วก็หมุนกลับลงมาแค่นี้ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีตัวเซนติเมตรด้วยนะคะ ที่เอาไว้วัด ส่วนสูงของน้อง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ให้เล่นได้ด้วยเนี่ยค่ะ ให้น้องเล่นนะคะ โดยสรุปราคาเตียงไม้สน 3990 นี่คุ้มมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ